สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญเดือนกันยายน จัดหนัก ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุดปรับ สาม ระดับ ราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท สุขภัณฑ์อเมริกัน ที เอฟ สองสามเก้าเก้า ราคาชุดละ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แถมฟรีอ่างล้างหน้าอเมริกัน ที เอฟ เก้าห้าเก้า มูลค่า แปดร้อยสี่สิบ บาท ประตู พี วี ซี เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ชุดหนา พร้อมวงกตราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีบัตรของขวัญมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กระเบื้องปูพื้นผนัง กระเบื้องปูพื้นดูราเกรส แปดคูณแปด ทุกลาย กระเบื้องผนังลีลา แปดคูณสิบ ทุกลาย กระเบื้องปูพื้นโสสุโก้ สิบสองคูณสิบสอง ทุกลาย ปกติราคาเมตรละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎร ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานได้ทำการรื้อถอนโพงพางหลักลอบริเวณท่าเทียบเรือหลวงบ้านปากน้ำแขมหนู ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าวภาคค่ำ My News สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวภาคค่ำ My News ค่ะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎร ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เพื่อสร้างขวัญกำลังใจค่ะ ที่วัดเนินกลางหมู่ หก ตำบลทุ่งเบญจา อำเภอท่าใหม่ และที่วัดแตงเม หมู่ หนึ่ง ตำบลวังแสม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี นายกองเอกวิราช รุจิวัฒนพงศ์ประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้นำสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ชุด มามอบให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยมีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกล่าวรายงาน สรุปความเสียหายของอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี จากผลกระทบของฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำล้นตลิ่ง ในพื้นที่ เก้า อำเภอ ยี่สิบเก้า ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบทั้งสิ้นประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง ครอบครัว หนึ่งหมื่นสองพันหก คน บ้านเรือนเสียหาย สอง หลัง พืชผลทางการเกษตรได้รับผลกระทบประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ ไร่ค่ะนอกจากนี้ยังมีสิ่งสาธารณประโยชน์ที่ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถนน สะพาน ท่อระบายน้ำ ซึ่งจังหวัดจันทบุรีร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรภาคเอกชนให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวก ขนย้ายสิ่งของแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่ม ให้แก่ผู้ประสบภัยในเบื้องต้นแล้ว ขณะนี้อยู่ในระหว่างสำรวจความเสียหายโดยรวม เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามระเบียบของทางราชการต่อไปค่ะ สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีจัดเวทีประชุมวิชาการ สุขภาพดีวิถีคนจันทร์ ยกระดับคุณภาพมาตรฐานบริการสาธารณสุข รองรับประชาคมอาเซียนค่ะ วันนี้ที่โรงแรมเคพีแกน อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เปิดการประชุมวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้ชื่อ สุขภาพดีวิถีคนจันทร์ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นค่ะ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน โดยมีผอ.โรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภอ ประธานอสม ตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์และภาคีเครือข่าย งานด้านสุขภาพเข้าร่วมมากกว่า ห้าร้อย คนค่ะ นายแพทย์จรัญจันทมัตุการ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าการจัดประชุมวิชาการในปีนี้ภายใต้ชื่อสุขภาพดีวิถีคนจันทร์จะเป็นเวทีในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ของบุคลากรสาธารณสุขและภาคีเครือข่าย ในการพัฒนางานด้านสุขภาพ ส่งเสริมการพัฒนาผลงานต้นแบบและนวัตกรรมด้านสุขภาพ ซึ่งจะเป็นการยกระดับคุณภาพ มาตรฐานการบริการด้านสาธารณสุข สู่ประชาคมอาเซียน ในโอกาสนี้ยังได้มีการนำเสนอผลงานวิชาการ การประกวดนวัตกรรม ผลงานส่งเสริมสุขภาพค่ะ ซึ่งการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนจะต้องมีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในองค์กรจำเป็นต้องมีการปรับตัวและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อให้ทันกับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นทั้งในระดับภูมิภาคและระดับประเทศซึ่งจะส่งผลดีต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพโดยรวมและนำไปสู่ความพร้อมในการแข่งขันเมื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไปค่ะ สถานการณ์น้ำป่าในสามตำบลสองอำเภอเริ่มคลี่คลายค่ะชาวบ้านเตรียมย้ายสิ่งของกลับที่อาศัยขนาดพื้นที่บางส่วนยังมีน้ำท่วมสูงปภ.ยังตรึงกำลังเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาผู้สื่อข่าวยังคงติดตามสถานการณ์น้ำป่าในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีอย่างต่อเนื่องค่ะโดยได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบปริมาณน้ำในพื้นที่ตำบลวังใหม่ตำบลวังตะโนดตำบลรำพานอำเภอนายอามและตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่พบว่ามีสี่ตำบลระดับน้ำเริ่มลดลงยังคงเหลือเพียงตำบลรำพันที่ยังมีระดับน้ำท่วมสูงอยู่ค่ะและจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าในพื้นที่ตำบลวังใหม่ตำบลวังตะโนดอำเภอนายอามและตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายระดับน้ำเริ่มลดลงไปมากแต่บางพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมและบ้านเรือนของประชาชนระดับน้ำสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรขณะชาวบ้านที่อพยพหนีน้ำขึ้นมาอาศัยอยู่บริเวณวัดหนองสีงานและบ้านญาติพากันเดินลุยน้ำกลับไปสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนเพื่อเตรียมทำความสะอาดและขนย้ายข้าวของกลับที่อยู่อาศัยหลังน้ำลดและกลับสู่สภาวะปกติค่ะ โดยในส่วนของตำบลรำพานอำเภอนายอามที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำได้รับน้ำป่าที่ไหลมาจากตำบลวังใหม่ตำบลวังตะโนดอำเภอนายอามเข้าท่วมพื้นที่เกษตรกรรมและบ้านเรือนของประชาชนโดยมีระดับน้ำสูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรขนาดหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับทางปภ.เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานยังคงตรึงกำลังคอยให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบทั้งการขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงการแจกจ่ายน้ำดื่มและอาหารให้กับชาวบ้านที่ยังพักอาศัยอยู่ในบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมค่ะและเพื่อดูแลทรัพย์สินซึ่งจากการสังเกตพบว่าระดับน้ำทรงตัวและเริ่มลดลงบ้างแล้วคาดการณ์ว่าในวันพรุ่งนี้ระดับน้ำน่าจะลดลงมากกว่าเดิมเนื่องจากตำบลลำพันเป็นพื้นที่อยู่ติดกับทะเลซึ่งจะทำให้น้ำป่ามีการระบายน้ำที่เร็วยิ่งขึ้นหากไม่ประสบกับเหตุน้ำทะเลหมุน ขณะที่ทางจังหวัดได้รับรายงานสรุปความเสียหายจากสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วทั้งสิ้น เก้า อำเภอ ยี่สิบเก้า ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หมู่บ้านคิดเป็นพื้นที่ประสบภัย ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ราษฎรได้รับผลกระทบ สาม พันสองร้อยห้าสิบสอง ครอบครัว หนึ่งหมื่นสองพันหก คน ความเสียหายเบื้องต้น มีบ้านพักเสียหายสองหลัง สิ่งสาธารณประโยชน์ สะพานหกแห่ง ฝายกั้นน้ำสองแห่ง ถนนสามสาย พื้นที่เกษตรกรรมได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ ไร่ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์น้ำป่ายังคงไม่ยุติ โดยทางจังหวัดได้สั่งการให้ปภ.เตรียมลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย ในพื้นที่ที่ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ซึ่งจะได้หาทางเยียวยาช่วยเหลืออีกครั้งค่ะ เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานค่ะ ได้ทำการรื้อถอนโพงพางหลักลอบริเวณท่าเทียบเรือหลวงบ้านปากน้ำแขมหนูตำบลตะกาดเงา ตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอังกูลรัตนพรหม หัวหน้าศูนย์บริการจัดการประมงทะเลไทยฝั่งตะวันออกจังหวัดระยอง ทำการสนธิกำลังประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ประมงอำเภอ เจ้าหน้าที่อำเภอ เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรอำเภอท่าใหม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำ และเจ้าหน้าที่อาสาสื่อประมง เพื่อปฏิบัติในการบังคับใช้กฎหมาย ตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ที่ ยี่สิบสี่ทับสองห้าห้าแปด เพื่อรื้อถอนทำลายเครื่องมือประมงผิดกฎหมาย โพงพาง หลักลอ แม่น้ำลำคลองและชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก โดยในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบ ตลอดผู้นำท้องถิ่นรวม สี่สิบเก้า นาย ได้ลงพื้นที่บ้านปากน้ำแขมหนู เขตอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี โดยนำเรือเร็ว เรือยางและเรือท้องแบน ล่องไปตามปากแม่น้ำ เข้าไปยังพื้นที่คลองตาสัง ขณะที่น้ำทะเลลง เรือใหญ่จึงไม่สามารถเข้าไปในลำคลองนี้ได้ โดยคลองดังกล่าวมีความยาวประมาณ สิบ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ตำบลตะกาดเงา ตำบลบางกระชัย ตำบลคลองขุด ตำบลลำพัน และตำบลวังตะโนด ทั้งนี้บริเวณคลองตาสังแห่งนี้เต็มไปด้วยโพงพางหลักลอ ที่มีเจ้าของกิจการได้ทำการรื้อถอนไปบางส่วน กับที่ยังไม่ได้รื้อถอน ซึ่งใช้อวนตาถี่ที่ชาวประมงนำมาดักเพื่อดักจับสัตว์น้ำในช่วงเวลาน้ำขึ้นและน้ำลง ที่ยังมีอยู่บนเรือประมงเป็นจำนวนมาก โดยเครื่องมือชนิดนี้ทำให้สัตว์น้ำขนาดเล็กสูญพันธุ์หายไปเป็นจำนวนมาก และสำหรับในวันนี้เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการรื้อถอนหลักลอและโพงพางออกทั้งหมด และตลอดระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตรค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบข่าวช่วงที่สองค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก ห้า ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
กลับมาพบค่ะช่วงที่สองค่ะ ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดให้การต้อนรับผู้บัญชาการทหารเรือ เนื่องในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมอำลาหน่วยในพื้นที่ของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดในวันนี้ค่ะ พลเรือโทธนการไข้ควร ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดพร้อมคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่นำกำลังพลในสังกัดกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเข้าแถวให้การต้อนรับพลเรือเอกไกรสรจันสุวานิชผู้บัญชาการทหารเรือในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมอำลาหน่วยในพื้นที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดและตรวจแถวกองทหารเกียรติยศพร้อมให้โอวาทแก่กำลังพลในสังกัดในวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ สนามหน้ากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีร่วมกับสมาคมสภาผู้สูงอายุจังหวัดจันทบุรีถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่เยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ยังคงอยู่คู่คนจันทบุรีจากรุ่นสู่รุ่นอย่างยั่งยืนค่ะ ที่ห้องทับทิมสยามสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนายอำนาจช่วงฉ่ำปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเปิดการอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรีที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีร่วมกับสมาคมสภาผู้สูงอายุจังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นค่ะเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการดำเนินงานของคลังปัญญาผู้สูงอายุจังหวัดจันทบุรีพัฒนาการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุและพัฒนาการรวมกลุ่มในลักษณะของเครือข่ายหรือชุมชนควบคู่กับการสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาตลอดจนสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อประโยชน์แก่สาธารณะด้วยภูมิปัญญาของผู้สูงอายุส่งเสริมความตระหนักในคุณค่าของผู้สูงอายุเชิดชูผู้สูงอายุเป็นภูมิปัญญาของสังคมค่ะสำหรับกิจกรรมของการอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรีครั้งนี้ประกอบด้วยการให้ความรู้ด้านกฎหมายน่ารู้สำหรับประชาชนการอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของผู้สูงอายุอาทิการสาธิตการทำหมวกและหลังคามุงจากการคัดแยกขยะเพื่อทำปุ๋ยสาธิตการนวดของหมอเป่าพื้นบ้านนวดแผนไทยและการวาดภาพเหมือนสามมิติค่ะ เทศบาลเมืองจันทบุรีลงพื้นที่ปรับภูมิทัศน์และกำจัดกอสวะค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกานายกิจพัชรพลเสมอเหมือน นายวิเชษฐ์เปลี่ยนโมรี รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี ที่ปรึกษานายก ลงพื้นที่อำนวยการแก่เจ้าหน้าที่ ในการตัดต้นไม้บริเวณชุมชนริมน้ำ และการกำจัดกอสวะบริเวณใต้สะพานนิรมนค่ะ เนื่องด้วยมีประชาชนขอความอนุเคราะห์เทศบาลเมืองจันทบุรี ในการตัดต้นไม้ บริเวณชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ คณะผู้บริหารเทศบาลจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการตัดต้นไม้ที่ละสายไฟ เพื่อป้องกันการหักโค่น สร้างความอบอุ่นและความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ จากนั้นคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรี ลงพื้นที่ตรวจงานการกำจัดกอสวะบริเวณสะพานนิรมน เนื่องจากที่ผ่านมาจังหวัดจันทบุรีได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้แม่น้ำจันทบุรีมีปริมาณน้ำที่สูงขึ้น และกระแสน้ำพัดพากอสวะมาติดบริเวณตอม่อใต้สะพาน ขณะผู้บริหารจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ปฏิบัติงาน นำกอสวะที่ติดใต้สะพานออก เพื่อเร่งระบายน้ำของแม่น้ำจันทบุรีลงสู่ทะเล ลดปัญหาขยะกีดขวางแม่น้ำลำคลอง เพื่อให้กระแสน้ำไหลสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ข่าวพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศพม่าและประเทศลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงกระจาย ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของข่าวภาคค่ำ My News ลงแล้วนะคะ พบกับดิฉันและทีมข่าว My News ได้ใหม่ ทางช่อง My Cable ที วี เก้าสิบ ช่อง ชัดทุกช่องไม่ต้องใช้กล่องค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญเดือนกันยายน จัดหนัก ฝักบัวเฮเฟเล่ครบชุดปรับ สาม ระดับ ราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท สุขภัณฑ์อเมริกัน ที เอฟ สองสามเก้าเก้า ราคาชุดละ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แถมฟรีอ่างล้างหน้าอเมริกัน ที เอฟ เก้าห้าเก้า มูลค่า แปดร้อยสี่สิบ บาท ประตู พี วี ซี เจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ ชุดหนา พร้อมวงกตราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีบัตรของขวัญมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กระเบื้องปูพื้นผนัง กระเบื้องปูพื้นดูราเกรส แปดคูณแปด ทุกลาย กระเบื้องผนังลีลา แปดคูณสิบ ทุกลาย กระเบื้องปูพื้นโสสุโก้ สิบสองคูณสิบสอง ทุกลาย ปกติราคาเม็ดละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ